โอ้โห ไม่ได้เข้ามานาน อัปเดตมาเยอะมาก อัปเดต log ดูหน่อยซิ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก bug โอ้ อันนี้ dungeon ก็คือเป็น dungeon ใหม่แล้ว น่าจะเป็น dungeon Orc แล้วก็มี weapon สามารถเปิดดูได้ มี auto save auto ขายทำนองนี้ max level เพิ่มขึ้นไปอีก โอ้ ตอนนี้เลเวลเราเท่าไหร่ ร้อยสามสิบสอง ยังน้อยอยู่เลย โอ้โห มีอะไรอีก ขอดูหน่อยซิ guild update ก็คือตอนนี้สมาชิกกิลสมาชิกกิลเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้อีก สิบ คน อุ้ย แล้วก็ตัวของ Nerf Guild Slot Upgrade อ่ะ เดี๋ยวนะ Nerf Guild อันไหน Slot Upgrade หมายถึงอันนี้เหรอ ใช่ไหมอ้าวมันมีเพิ่มมานี่ มัน nerf ตรงไหนเนี่ย หรือว่าเราเข้าใจผิด ไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน ไปอันอื่นไปอันอื่นอืม World Boss เออ นี่แหละสิ่งที่เราจะมาหากัน World Boss นั่นเอง เป็นบอสที่เกิดตามด่านต่างๆ นะ เกิดทุกๆ อ่า เวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ย จะเกิดทุกๆ ลงท้ายด้วย ยี่สิบ กับลงท้ายด้วย สี่สิบ จะเกิดตรงกลางเกาะเลย แล้วก็มี drop พวก dust ticket อี เอ็กซ์ พี ด้วยเหรอ แล้วก็ Legendary Shadow ก็คือมันเป็นตัวระดับ Legendary ไม่ใช่ตัว Mythic อืม แต่ว่าตอนนี้อัปเดตมาใหม่สามารถทำขึ้น rank N ได้แล้ว อ๋อ แล้วก็โอกาสการ drop เนี่ยสำหรับผู้เล่นที่มีอ่า rank G ขึ้นไปหรอ อันนี้ไม่มั่นใจ อ่า key dungeon ก็คือสามารถใช้กุญแจที่ drop จากตัวของหอคอยร้อยชั้นนะ เอามาสร้างอ่า dungeon กุญแจสำหรับ dungeon ต่างๆ อืม สามารถเข้าเล่นได้ สิบ คน เยอะมาก อ่า content add มีอะไรบ้าง อ่า มีเงาขึ้นมา สิบเอ็ด ตัว อ่าห้า World Boss แล้วก็ หก key dungeon นั่นเอง Winter Raid อ่าโอ้ย High Elf บวกมาอีก สอง ตัว แล้วก็ Elf Soldier บวกมาอีก เก้า ตัว Quest menu update โอ้ถือว่าเยอะมาก Enchant อะไรก็เต็มไปหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันในคลิปนี้ อ่ะ แต่ก่อนอื่น อ่ะ ขอโชว์หน่อย อันนี้คือเรามาอัดย้อนหลังนะ อัดบทคลิปย้อนหลัง นี่ที่เราได้มา นี่ rank G เฮ้ย แล้วถ้าสมมติเราใส่พวก relic ที่เพิ่มอัตราการปลุกตื่นที่แบบเลื่อน rank มันก็จะได้ตัวนี้มานั่นเอง โอ้ อ่ะ โอเค ตัดมาใน อ่า ตัวของกิลเลย อืม นี่ หน้านี้ก็จะมีอัปเดตมาหลายอย่างเลยนะ นี่ key craft ก็คือสามารถเอาตัวของกุญแจเนี่ย บวกกับ อันนี้คืออะไรอะ Common Dust โอ้โห ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็บวกกับหิน rune อืม สามารถแลกกุญแจมาได้ อันนี้คือสิ่งที่เราเล็งๆเอาไว้ในคลิปนี้ นี่ แล้วก็เวลาจะใช้ก็เอามาใช้ในนี้ เออ เราก็จะสามารถมาเลือก key ได้นะ แล้วก็ไปเล่น อืม ได้สิบคน ก็เดี๋ยวเราค่อยมาหาพ่อทรงจิตอูกันนะครับผม อืม เอ้ย อันนี้ rune shop เอ๊ะ อ๋อ เหมือนเดิม อันนี้ล่ะ อ๋อ อันนี้เหมือนเดิม โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มตามล่าหาตัวของ Boss World กันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง Let's go เคยประสบปัญหาเติม Robux แต่ว่าต้องรอเป็นวันเป็นเดือน หรืออาจจะเป็นปีไหม ไม่ใช่แค่นั้น แต่ว่ายังมีโอกาสโดนบิดอีก วันนี้ผมมีร้านดีๆมานำเสนอร้าน Bew PaKorn Shop นั่นเอง บริการขาย Robux แท้สะดวกปลอดภัยและส่งไว rate ราคาที่แสนจะถูกสามารถจับต้องได้ บริการต่างๆ มากมายในแบบ Arise Crossover ทั้งฟาร์มดาบ การ เอ เอฟ เค รวมถึงการเลื่อน rank ถึง rank N บวกเลยนะ บริการขายสัตว์เลี้ยงแบบ Grow a Garden และไอเทมต่างๆ ในแบบนี้อู้ ส่วน Anime Ranger X ก็ยังไม่น้อยหน้าครับ มีบริการ เอ เอฟ เค การ Evo ตัวละคร รวมถึงการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มาดาระโกจิต้าหรือตัว secret นั่นเอง อู้หูอะไรมันจะดีไปมากกว่านี้ ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ไปกดได้เลย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาแล้ว เกิดที่นิปปอนซิตี้ นิปปอนซิตี้คือที่ไหนวะ อ่า นี่น่าจะเป็นเชนซอ เชนซอ ไหนดูซิ ขอดูตัวละครใหม่ เชนซอ คือตัวอะไรอะ World Boss อ่ะเดี๋ยวเราน่าจะรู้ น่าจะเป็นมาคิมะหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราไปถึงเกาะก่อน ค่อยว่ากันอีกทีนึง ปั๊บ นี่เรามาถึงแล้ว โอ้โห มา มาอยู่ด้านหลังเลย แล้วทีนี้ World Boss อยู่ตรงไหนครับ World Boss World Boss อยู่ด้านหน้าหรือเปล่า หรือว่าอยู่ด้านหลัง อ๋อ นี่ไงมาแล้ว เป็นใครวะ โอ้โห ตายไวมาก เรียบร้อย ปลุกตื่นติดเร็วสุดๆ อุ้ย ไหนขอดูหน่อยซิ อืม นี่ไง เป็นตัวระดับ อุ้ย rank G สามารถขึ้น rank N ได้ ถ้าสมมติ relic เราดี อืม โอ้ rank G damage เท่าไหร่ขอดูหน่อย พวกนี้เนี่ย ตอนนี้สามารถทำขึ้น rank N ได้อย่างที่บอกไป นิปปอนซิตี้ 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 อ่า อันนี้ขอดูหน่อย rank N damage เท่าไหร่ครับ สิบหก เอส เอ็กซ์ แล้วก็ ultimate อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบหก เอส เอ็กซ์ ถือว่าโอเคนะ แต่ว่า อ่า ยักษ์แดงดูเก่งกว่า <laughs> อือไหนดู ยักษ์แดง ยี่สิบสาม เอส เอ็กซ์ สองร้อยหกสิบสี่ ยี่สิบสาม สองหกสี่ ยี่สิบสาม สองหกสี่ อ๋อ โอเค โอเค ถูกแล้ว ถูกแล้ว ก็คือยักษ์แดงก็ยังดูเก่งกว่า แต่ว่าอันนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นด่านของ อ่า เชนซอ เออ ถ้าเป็นด่านสูงๆอาจจะโหดกว่านี้ก็เป็นได้ เห็นไหม ถ้าเป็นด่านของตัวของ Hunter เนี่ยก็จะเป็นพ่อซงจินอู อืม แต่ว่าก็ต้อง อ่ะ ต้องไปหาจาก dungeon เออ ไม่มี World Boss นะ ของด่านไอ้นี้ ของด่าน Hunter อันใหม่ น่าจะยังไม่มี อืม อันนี้ใครไม่รู้ เออ พวกนี้น่าจะเก่ง นี่ตัวของด่านดันดันเนี่ย น่าจะเก่งมากๆ อืม โอเคมาครับ มาดูตัวของ อ่า ไหนน้องอยู่ไหน อ่า นี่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  อ่า ลองดูกันหน่อย โอ้ ตัวเล็กนิดเดียวเอง เดี๋ยวขอเปิดตัวของเอฟเฟกต์หน่อยละกัน เพราะว่าเราปิดไว้ตลอดเลย อ่า อยู่ไหนแล้ว Ultimate Effect อ่า นี่ ลองดู อ่า แท่นฝึก คุณ นี่ไง มาแล้วครับ พุ่งไปตี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ฟันรัวๆ อุ้ย เก็บเร็วอยู่นะ ทำเป็นเล่น คือ ดี พี เอส เนี่ยน่าจะสูงมากๆเลย ถ้าขึ้น rank N ได้ น่าจะสูงกว่าพวกเบลูอะไรทำนองนั้น เพราะว่า damage เนี่ย อ่า ถึงแม้ไม่เท่า rank N พวกยักษ์แดงอะไรอย่างงี้ แต่ว่า อ่า สามารถหาได้ เพราะว่ามัน อ่ะ หาง่ายมาก รอแค่ อ่า ยี่สิบ นาที เออ แต่ละด่านมาก็น่าจะเหมือนใน dungeon ไหม อืม น่าจะทำนองนั้น แต่ว่านี่การันตี rank G ไง อันนี้ดีสุดๆ damage ก็ถือว่าโอเค สอง เดี๋ยวนะ สอง เอส เอ็กซ์ หรอ เดี๋ยวก่อน ได้ไงอะ ทำไมเป็น สอง เอส เอ็กซ์ อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> ต้องดูด้านเนี้ย ต้องดูด้านล่าง โอ้ ถึงว่า damage มันดูเวอร์แปลกๆ อ่ะ เดี๋ยวลองไปเก็บเลเวลกันดูดีกว่าว่าน้องเนี่ยจะสามารถตีแรงได้แค่ไหนกันเชียว รีตัวเลย กลายเป็นเลโก้ไปเลย อะไรเนี่ย โอเค ไปด่านของอยู่ไหนเอ่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปด่าน Hunter แล้วกัน เก็บเวลง่ายดี น่าจะง่ายที่สุดแล้ว อ่าอยู่ไหน Hunter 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 มาอยู่นู่นสุดนู่นเลย ไกลมาก น่าจะเอาตัวนี้ไปเลย จำชื่อไม่ได้แล้วอะ แต่ว่ารู้แค่ว่ามันใช้เลือด ไม่ใช่มากิด้วย นึกว่าจะเป็นตัวของมากิ เพราะว่าถ้าในเรื่องเชนซอเด่นๆก็ต้องมากิหรือเปล่า อ่า ขอใส่ตัวละครดีๆไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยเปลี่ยน อ่า อันนี้เอาเข้ามา เอามาเก็บเวลก่อน อืม ตรงนี้ละกัน น่าจะโอเค น่าจะโอเคที่สุดแล้ว หนึ่งตัวได้กี่เลเวลเนี่ย ป๊าป๊าโอ้โห skill effect อุตส่าห์เปิด เปิดแล้วแสบตารู้แล้วทำไมถึงปิดไว้ อู้นี่ไงเต็มแล้ว อุ้ย damage ถือว่าโอเคเลย rank G หนึ่งจุดหกสอง เอส เอ็กซ์ อันนี้คือใส่ rune นะ อันนี้คือ rank G ที่ว่าเป็นพวกแบบ mythic ถ้าสมมติ อ่า เราไปตีไม่ไหว แย่งไม่ไหว หรือว่า อ่า เราไปเอา rank ไอตัวของยักษ์แดงไม่ได้ ก็มาเอาอันนี้ก็ได้ นี่ หนึ่งจุดหกสอง เอ้ย เดี๋ยวนะ มันมีตัวอื่นที่โอเคกว่านี้ไหม เดี๋ยวเช็คแป๊บ อ่า เบลุ อ่า ลองดูเบลุ rank G damage ใครแรงกว่ากัน ตัวนี้ ตัวนี้มา มาตีตัวนี้ก่อน มาตีตัวนี้ก่อน อ่า ลองดูเบลุ ดู damage ทั้งสองตัวว่าใครจะ over กว่ากัน เบลุเนี่ย อุ้ยไม่ถึง เอส เอ็กซ์ ด้วยซ้ำ โอ้ โอ้ยิ่งด่านสูงแสดงว่าน่าจะยิ่งเก่งจริงๆนะ ทำเป็นเล่น skill ก็ค่อนข้างไว ถ้าเป็น Boss World ตัวอื่นก็อาจจะเก่งกว่านี้ Boss World ขอเช็คแป๊บ solo leveling Boss World ก็น่าจะเป็นใครอะไม่มั่นใจมันมาแค่เงา แต่ว่าตัวของใน dungeon ไหน อ๋อ dungeon อันนี้น่าจะเป็นพ่อซงจินอูหรือเปล่าเออไม่รู้ว่าพ่อซงจินอูนี่คือตัวไหนกันแน่ แต่ว่าไม่น่าใช่สีเขียว น่าจะเป็นระดับอ่าสีทองนี่แหละ สักอันหนึ่งอ่าน่าจะเป็น dungeon อันนี้อ๋อ Boss World ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้จากนารูโตะ เป็นใครอะ เป็นหัวตั้งๆ อันนี้นึกไม่ออก วันพีซครับ วันพีซเป็น น่าจะลูฟี่เนี่ยมีหมวกฟางอยู่ แต่ว่าอาจจะดูไม่ชัด บีเทพมรณะทำไมตัวมันกลมๆอย่างนั้นนะ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน โอ้โห แต่ละตัว อันนี้น่าจะเป็นแอสตาหรือเปล่า พระเอกของเรื่อง นิปปอนก็อ่าตัวเลือดนั่นเอง อ่าโมริโมริทาว ตัวนี้มันขาดอะไรอยู่ ไอโจโจ้หรือเปล่าเนี่ย โจสเกะ โอ้โหดราก้อนบอลอันนี้แน่นอนครับ เวจิต้ามันเปิดเผยมาแล้ว ตัวของวันพันแมนอันนี้เห็นแค่เงาก็คือรู้เลย อันนี้น่าจะเป็นกาโร่อ่าดันดัน อันนี้ไม่มั่นใจแต่เดาว่าน่าจะเป็นเพื่อนพระเอกหรือไม่ก็เป็นคุณย่า อืม มีอะไรอีก Hunter Hunter ไม่มี นี่ไง dungeon อยู่นี่ เอาโอเค พ่อโซจินอูอยู่นี่ แสดงว่า Boss World ต้องเป็นตัวอื่น โอ้ถือว่าโอเคเลย อัปเดตมาครั้งนี้ มีอะไรทำอีกเพียบ น่าจะได้ฟาร์มจนตาเหลือก <laughs> โอเค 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 คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกัน